โอเคทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะเอาสิ่งนี้ไปขาย เรียกว่าอะไรไม่รู้ทุกคน อะไรไม่รู้พี่หยิบมาก่อนอะ แล้วก็ เอาอะไรดี เอาอันนี้ดีกว่า ซื้อถ่านทุกคนซื้อถ่าน พี่มีโมโลโทฟนะทุกคน เขาบอกว่าได้ โอเคทุกคน เดี๋ยวเอาถ่านไปเติมก่อนทุกคน เราจะไปชนะแล้วนะ โอ้ยถ่าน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  ถ่านจะเตะถ่านทิ้ง สี่ก้อน หนึ่งหมื่นเมตร ไม่พอใส่ไปแล้วค่ะ มีล้นโนฮินดิ สี่ก้อนค่ะ โอ้ สองหมื่นเมตร ตัวพี่มีแวมไพร์นี่นะ เพิ่งเห็น เพิ่งหยิบมาใช้ทุกคน เขาบอกว่าของเยอะเกิน อะไรอะ เพราะตามจริงแค่สามก้อนก็หมื่นเมตรแล้ว เกินด้วยซ้ำ เมื่อกี้เจอหมู่บ้านทุกคนแต่เขาขับตรงเลย เพื่อที่จะไปถึงนะทุกคน แต่เรามีมีดแวมไพร์ถือมีดแวมไพร์ไว้ก่อนนะทุกคน เราเล่นเจ็ดคนไม่ของเยอะเท่านี้ เจ็ดคน แบ่งเงินกันยังไงอะ คนน้อยยิ่งของเยอะหืมจริงไหมเนี่ย อุ๊ย เอ็น จี โอ พี่ เอ็น จี โอ เขามีน้ำมันงูทุกคน พี่มีโทมาฮักเป็นแวมไพร์ ตามน้ำพริกแป๊บ โอ้โห ตามน้ำพริกตอนที่มันใกล้จะถึงแปดหมื่นเมตร แปดหมื่นกิโลเมตรทุกคน แล้วพี่จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย ก็ถึงแล้วเหรอ โอ้ยังยังยัง นึกว่าถึง <laughs> เกินแฮะ ไปต่อทุกคนไปต่อ เมื่อกี้เอาถ่านเติมเฉยๆทุกคน อุ๊คืนหมาป่า ถือมีดมันพายไว้ก่อน เขาบอกว่าเขาใส่เกินสองก็ เอ้ยใส่เกินทำไม เปลืองเลย มีดแวมไพร์ แล้วก็ไม่ต้องใช้ เพราะว่าพี่อาไม่น่าจอดแน่นอน แค่เอาแผ่นนี้ผิดทางเข้าบ้านเราก็รู้ดูแล้ว รอห้านาที อุ้ย โอ้โห คาร์บอย เจออะไรอ่ะ เอาแล้วทุกคน อืม วิใกล้ถึงแล้วทุกคน ใกล้ถึงแปดหมื่นแล้ว งั้นถือมีดแวมไพร์ไว้ก่อนเลยทีนี้
Oh my god.
ถึงแล้วทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว รอยิงรอยิง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปืน เดี๋ยวเดี๋ยวกดตุยอะทุกคน อุ้ยไม่กล้าเลย ขับเข้าไปอีกเหรอ มันยิงมาจากตรงนั้นนะคน ตรงที่มันเคยเป็นที่อันนี้ให้เราอ่ะทุกคน ที่ยิงศัตรูให้เราอ่ะ มันอยู่ตรงซุ้มปืนนะทุกคน พี่มองไม่เห็นนะทุกคนพี่ก็เลยไม่ได้ยิง เดี๋ยวตอนนี้เราขอยิงก่อน อุ้ยไม่กล้าไปยิงเลยทุกคน พี่มองไม่เห็น อุ้ยคาร์บอยคาร์บอย ยิงคาร์บอย อุ้ย ใช้อะไรดี อุ้ยใช้มีดแวมไพร์ทุกคน นี่หั่นให้เป็นชิ้นๆเลย เอ้ย กดรหัสหรือยังเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิ กดนาทีหรือยัง ไอ้ตรงเริ่มเวลา โอ้ยยังจะเก็บเงินแดงอีก โอ้โห มาเก็บเงินแดงอะไรเวลานี้ เดี๋ยวก็ตุยหรอก โอ้โห ไปกดก่อน สภานะคุณ ที่นี่เพื่อนนี่ ปึ๊บ โอเค กดแล้วทุกคน กดแล้ว กดแล้ว เฮ้ย ขึ้น ขึ้น หนี ขึ้นหนี เขาบอกว่าเย่ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนทุกคน ปิดไว้ ปิดไว้ ปึ๊บ นี่ ปิดประมาณนี้ น่าจะได้ทุกคน เรามารอยิง เออ ขอสำรวจหน่อย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็รอให้มันเวลาหมดนะทุกคนแค่นั้น แล้วก็จบทุกคน นี่เอาปิดไว้อย่างนี้เลย น่าเข้ามาได้ เอาอันนี้ช่วยๆ เอาชั่ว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  ยังเก็บเงินแดงไม่ครบเลย โอ้ยจะหิวอะไรขนาดนั้น ชั่วชั่วชั่วเออชั่วเออเออเออ โอเค มันกำลังจะมาทุกคนประมาณสองนาทีอะ มายืน เอ เอฟ เค อะไรตรงนี้เดี๋ยวก็โดนฆ่าตาย ทำไงดีทำไงดี จริงมันมีทางทางหลบอยู่นะทุกคนแต่ว่า พี่กลัวมันตกตาย อีกหนึ่งนาทีทุกคนหนึ่งนาที โอ้โอพี่อาร์มตายทุกคน เป็นไงล่ะความหิวเงิน โอ้โหซอมบี้เพียบเลยทุกคน มันหนีเถอะไม่ต้องมาอยู่ละ โอ้โหแล้วจะเปิดทำไม มันพังเลย ช่วยไปก่อนโอ้โหซอมบี้เพียบโยนโมโลโทฟเลย มียาไหมไม่มีโอ้เอาโมโลโทฟโยนใส่ไว้ก่อน ติดโมโลโทฟ โยนนี่โยน โยนไว้ก่อนบอกก่อนเลย ไม่นะหมดจะหมดตัวแล้วเหรอ นี่โมโลโทฟ อ๋อหมดละ เขาบอกว่าชุบ ชุบอะไรล่ะไม่มียา โอ้โอเมื่อแล้วทุกคนโยนโมโลโทฟไว้ก่อน อุ้ยคุณไม่ถ่ายเลย มันชุบไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าซอมบี้คาร์บอยมันกำลังจะพยายามฆ่า ชุบหน่อยก็บอกไปได้ไงว่ามันไม่ชุบไม่ได้มันไม่มียา
Sorry.
โยน Molotov ชั่ว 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 ใกล้จะหมด เฮ้ยหนึ่งชนะเลยทุกคน คุณหนีไปแล้วระยะทางสุดท้าย แปดหมื่น เมตร กลับมาในอีก ยี่สิบ วินาทีวู้ทุกคนพี่ชนะแล้ว ตอนแรกก็มากันประมาณเท่าไหร่นี่แหละ ทุกคนจำไม่ได้ ตอนนี้เหลือตอนนั้นตอนนี้ก็เหลือประมาณพี่ เอ็น จี โอ พี่ My Life School พี่อาร์มแล้วก็พี่นะทุกคน พี่ใช้มีด vampire ยิงอะแล้วก็ Molotov โยนใส่ กระชวกไส้พวกซอมบี้กับคาร์บอยนะทุกคน แล้วก็ประมาณนั้นแหละ พรุ่งนี้เล่นอีกเชิญด้วย โอเคทุกคนซื้อฉายาอะไรดี ต่อไปเก็บซื้อฉายาอะไรดี อืม อยากได้ ไม่มีเงิน ซื้อหมอไม่เอาอยากได้คาร์บอย โอเค ช่วยไม่ได้นะ เมื่อกี้มันไม่มียา พี่มาไลส์กูเต้นแอดเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ตุยนะ เฮ้ยเขารับแอดด้วย นี่เขาเต้นโชว์ใหญ่เลย ช่วยไม่ได้นะคะ เมื่อกี้มันไม่มียา เชิญเพื่อนที่จะรอเล่นด้วยก่อนทุกคนที่จะเล่นด้วยอ่ะ ที่จะเล่นด้วยกับพี่อ่ะ ก็มีพี่ดาว ใครอีกดี โอเค ป๊อปไฮทุกคน ป๊อปไฮเข้ามาแล้ว เขาบอกว่ากูดเหรอ กูดก็พิมพ์รูป เอ่ม นิ้วโป้งมาให้ คุณสุ่มดวงหรืออะไรอะเมื่อกี้ นี่ประมาณนี้ทุกคน พี่ป๊อปไฮพี่ดาว พี่มาไลสกูดแล้วก็ใครไม่รู้ พี่อาร์มมาเลย เรียบร้อย พี่อาร์มเข้ามาไม่ทัน โหลดเกมก่อนทุกคน มาเข้ามาแล้ว เขาบอกว่าอ้าว พี่อาร์ม พี่อาบเหรอคะ เออ พี่อาร์ม อ้าวทุกคน พี่ชิวเอาเขาเขาเข้าไม่ทันทุกคน ก็ไปเชิญพี่ๆเข้าใหม่ก่อนนะทุกคน แล้วก็เอ่อไม่ได้อัดคลิปนะทุกคน โอเคทุกคน บาย